งานใหญ่มากคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้วันนี้ชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
ถ้ากูลงแข่งอะมึงจะไม่ได้เฉิดฉายไง
อ๋อโอเคเขาเขาปล่อยหลีกทางให้ผม
เฮ้ยหลีกทางให้มึง หลีกทางให้มึง
ได้เราจะเริ่มกันแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เขาเสิร์ฟให้โต๊ะละห้าชามนะคุณผู้ชมปริมาณหนึ่งชามครั้งนี้คือเยอะมากนะครับ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มการแข่งขันค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอ สุดต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
เป็นไงพี่
ฮะ เอาเลยเหรอ มึงเปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
เปิดเลย หมายถึงเรื่องวันนี้ใช่ไหม
ใช่เร็วนี้แหละ
ก็จริงๆวันนี้ก็ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงครึ่งประมาณครับ วันนี้เราจะมีแข่งงานใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในประเทศ ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท แข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือรถนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์สักประมาณเที่ยง มีแข่งประมาณบ่ายสองนะ วันนี้ถาม ก็ตื่นเต้นถามว่ามั่นใจไหม ก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ครับ คือตอนนี้ตอบ อะไรมากไม่ได้ คือมันก็มีความรู้สึกว่าแบบกักๆไว้นิดนึง แต่ก็แบบ คือผมไม่ประมาทอ่ะ คือก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ เอาให้สุด เอาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ เดี๋ยวรอเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์ เดี๋ยววันนี้เราไปรอดูผู้เข้าแข่งขันกันทั้งหมดวันนี้ ว่าจะมีใครบ้าง มีกี่คน ยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลย ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NatStonie แปดแปดแปด ด้วยนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเป็นยังไง ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้กับแนทด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอที่งานครับคุณผู้ชม Let's go สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NatStonie แปดแปดแปด อีกรอบครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานเรือรถนะครับผม งานใหญ่มาก คือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ วันนี้ชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทนะครับ วันนี้คือเต็มที่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาผู้เข้าแข่งขันกันดีกว่าป่ะ Let's go ตามมาตามมา ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรา
มาดิ
แข่งว่าคุณแข่งว่าคุณมาทำไมเนี่ย
เอ่อมามา
เอามาชมงาน
แข่ง
เขาถ่ายอยู่ก็คว้ามาเลยนะคว้ามาแม่งไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำอันนี้คนแรกนะครับแต่แต่มาเหมือนกับมาชมการแข่งขันเฉยๆเฮียยงมาเชียร์
ถ้ากูลงแข่งอะมึงจะไม่ได้เฉิดฉายไง
อ๋อโอเคเขา
หลีกทางให้
ปล่อยหลีกทางให้ผม
หลีกทางให้มึง
ได้ผู้แข่งขันคนแรกของเราวันนี้ครับนี่ครับน้องเต้ยครับน้องเต้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เข้าแข่งขันภาคกลางครับผมใช่ไหมเป็นภาคกลาง
ใช่
ภาคกลางถือว่าเป็นภาคแรกที่จัดงานแข่งขันเลยนะก็เดี๋ยวเราไปดูคนที่สองกันครับคุณผู้ชม
นี่เหมาะกัน
แล้วคนที่สองครับ
เยี่ยมมาก
เขากำลังถ่ายกันอยู่
ครับผมอ่าครับ
นี่ครับพี่เอ็กซ์ครับผมอันนี้ตัวเต็งเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งได้เลยครับผม
วันนี้เต็งหลักก็สอง
มีสองคนมีผมกับพี่เอ็กซ์เลยที่เต็งๆวันนี้หลายคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วก็เป็นแชมป์ที่ภาคอีสาน
ใช่ครับ
อ๋อกินไปทั้งหมดยี่สิบสองชาม
สองแต่ว่าพี่ไปลองดูสึกน้ำซุปที่จะเหลือเยอะกว่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณผู้ชมเอ้ยพี่โอสวัสดีครับพี่สบายดีพี่
สวัสดีครับคิดถึงคิดถึง
คิดถึงมากพี่โอครับศึกเจ้านักกินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอีกคนวะ
แบงค์พี่แบงค์
เออพี่แบงค์อยู่ไหนวะ
แบงค์ไปห้องน้ำเดี๋ยวมา
พี่แบงค์ห้องน้ำมาครับคุณผู้ชมและผู้เข้าแข่งขันอีกท่านหนึ่งพี่แบงค์ครับผมอีเตอร์ซีนเอ็กซ์นะครับผมอันนี้เป็นแชมป์มาจากภาคใต้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับภาคใต้
ภาคใต้พี่กินไปเท่าไหร่ผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์พี่ด้วย
ว่า
สิบสามใช่ไหมพี่เห็นผู้หญิงที่มาอีกคนที่อยู่ภาคอีสานกับพี่เอกไหม
เห็นละ
ไม่ใช่นักกิน
อ่า
พี่ว่าเขากินเท่าไหร่
สิบสามเท่ากัน
สิบสองเฮียเออคือไม่ใช่นักกินแล้วกินได้สิบสองชามถือว่าแบบ
เท่าเอ็กซ์อะดิ
เท่าเอ็กซ์พี่เอ็กซ์แพ้ผู้หญิงพี่เอ็กซ์โอ้โห
ต้องเป็นที่ไหน
โอเค วันนี้ครับผมก็เห็นหน้าค่าตาผู้เข้าแข่งขันครบหมดแล้วคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวไปรอตอนแข่งขันกันครับผม
ครับ
วันนี้ก่อนเริ่มคลิปกันครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง NatStonie ด้วยนะครับท่านผู้ชมใครเชียร์ผมเชียร์ใครคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชมก็วันนี้เนี่ยเต็มที่ทุกคน
เต็มที่ฮะ
รอชมกันนะครับคุณผู้ชม let's go
ไป
ไปแล้วเว้
ย้ำกติกานะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมเราจะเริ่มกันแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เขาเสิร์ฟให้โต๊ะละห้าชามนะคุณผู้ชมปริมาณหนึ่งชามครั้งนี้คือเยอะมากนะครับน้ำหนักประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ
เราจะไม่นับนะคะ
นะครับผม
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนชูตะเกียบนะคะเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวหลังจากนี้มีเวลาสามสิบนาทีในการแข่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้าพร้อมแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
กติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะนับเฉพาะชามที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ
ใช่แล้ว ต้องทานทั้งเส้นน้ำแล้วก็ผักนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นต้องทานให้หมดเกลี้ยงนะคะ ชามไหนที่ยังเหลือน้ำอยู่นะคะ เราจะไม่นับชามนั้นนะคะ
เศษผักชีอ่ะได้ไหมคะ
เศษผักชีก็
ได้นิดนึง
เพราะว่าถ้าเกิดกินน้ำหมดแล้วให้ได้
ได้
ติดเศษๆนิดนึงไม่เป็นไร แต่เส้นต้องหมด่ค่ะ
ใช
สามนาที สี่นาที สี่นาที หืม อ๋ออ๋อ พี่ให้กี่ชามแล้ว ใช่ไหม กินช้า สโล ครับ ตรงไหนแล้วครับ โอ้ นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ตากล้องต่างๆที่ไม่ได้เป็นตากล้องของงานนะครับขออนุญาตออกเลยนะครับ
เอาละค่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้าย
ใช้
นะแต่ตัวน้ำซุปอร่อยจริงๆไงต้องทานได้หมดจริงๆนะผู้ที่เดินเลอรถนะคะ
เท่ากันเหรอยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเท่ากัน
นอกจากนั้นแล้วนะคะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
และตอนนี้ใกล้จะหมดเวลานะคะหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเก่งมากตอนนี้ยังทานได้อยู่นะคะลองเช็คดูนะคะแต่ละชามมีอะไรที่ยังเหลือไหมสำคัญคือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะจะต้องทานให้หมดน้ำทานให้หมดลูกชิ้นแล้วก็ผักต้องหมดนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
มีท่านหนึ่งอาเจียนแล้วนะครับขอยุตินะครับ
ยุติการแข่งขันนะคะท่านที่อาเจียนนะคะเราจะนับนะคะเฉพาะชามที่ทานหมดก่อนอาเจียนค่ะยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลา ยกมือขึ้นเลยนะครับ
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือนะคะมาดูว่าทานได้กี่ชามชามที่หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามชามครับ
แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึง
ตอนนี้
มี
ไม่ไม่นับ อันนี้ไม่นับ
ภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือบอกว่าทานไปครึ่งหนึ่งนับไหมไม่นับนะ
ภาคเหนือนะครับคุณจักรพงศ์นะครับทำไปได้ยี่สิบสามชามครับ
อ่ามาที่ตรงไหนก่อนดี ตอนนี้นะคะนี่ตัวแทนภาค
ภาคอีสานนะครับคุณวรชัยนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ค่ะ โอ้
เราได้ยื่นข้อเสนอนะครับว่าจะแข่งกันต่อ
ค่ะ
หรือว่าทั้งคู่จะครองแชมป์ร่วมกันรับเงินรางวัลร่วมกันหนึ่งล้านบาท
และทั้งคู่ตกลงว่าขอครองแชมป์ร่วมกันค่ะ
และนี่คือแชมป์ของเรานะครับ เลอล้นศึกซอยแหลกแจกเงินล้านนะครับตัวแทนจากภาคเหนือและภาคอีสานครองแชมป์ร่วมกันรับเงินรางวัลร่วมกันหนึ่งล้านบาท
และเชิญผู้บริหารของเรานะคะรับถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะจากทางก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสไปเลยและนี่คือแชมป์นะคะสำหรับศึกซอยแหลกแจกเงินล้าน
เย้ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับกับการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวเรือครั้งแรกในประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ เอาจริงๆตอนนี้สรุปผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สรุปคือชนะ ได้ที่หนึ่งร่วมมันสองคน
ครับ
ได้ที่หนึ่งร่วมสองคนก็คือพี่เอ็กซ์กับผมนะครับคนละยี่สิบสามชามวันนี้เรากินกันไปน้ำหนักเท่าไหร่พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์คำนวณไว้
แปดจุดห้ากิโล
แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
คนละแปดจุดห้า นี่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าคือผมอะรู้สึกรู้สึกได้สักพักแล้วครับว่าพี่เอ็กซ์แกเก่งขึ้นมากผมยอมรับเลยนะคุณผู้ชมว่าพี่เอ็กซ์แก เก่งและอนาคตนะสำหรับผมความรู้สึกผมพี่เอ็กซ์จะกินเก่งขึ้นกว่านี้อีกอันนี้ในส่วนความคิดของผมนะผมไม่รู้มันเกี่ยวไหมไอ้เรื่องกินเก่งเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับผมผมมองว่ามันเรื่องสรีระ พี่เอ็กซ์เป็นคนสรีระสูงใหญ่กว่าผมแล้วทุกอย่างแกจะจะจะใหญ่กว่าผมจะจุได้มากกว่าผมอันนี้ความรู้สึกผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะจริงไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมมองว่าอนาคตอะพี่เอ็กซ์อาจจะกินเก่งกว่าผมแบบ ซึ่งวันนี้ผมยอมรับว่าพี่เอ็กซ์เก่งมากครับเก่งมากจริงๆ
วันนี้พี่ก็คาดเดาแน็กไม่ได้พี่ก็เลยไม่แน่ใจด้วยพี่จะสู้แน็กได้เปล่าก็เต็มที่
แต่ว่าพอกินเต็มที่พี่เอ็กซ์ก็โอ้สุดยอดแล้วในส่วนตรงนี้ ผมพูดตรงๆครั้งนี้
ครับ
ผมขอมอบถ้วยรางวัลนี้ ผมว่ามันคู่ควรกับพี่เอ็กซ์มาก
อ๋อ
แล้วผมอยากให้คนผู้ชมทุกคนดูไว้เลยว่า ผมยินดีที่จะมอบถ้วยรางวัลนี้ให้พี่เอ็กซ์แต่ผมขอแค่ป้าย
อืมขอบคุณครับ ได้ครับ
ผมขอป้ายนะ
ได้ครับ
วันนี้ผมมันก็สนุกมากพี่
ใช่ครับ วันนี้ก็
ขอวางของพี่ ขอบคุณพี่มาก
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากจริงๆพี่
ครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ไม่ได้สัก สามปีครับ
ไม่ได้แข่งกันอย่างนี้มา สองสาม ปีตั้งแต่ศึกเจ้านักกินเนาะ
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่อยู่มันก็มีมาแล้วก็
อยู่อยู่อยู่ที่ก็มีครับ
มีเงินรางวัลสูงเลย
ใช่
ใช่พี่อยากจะฝากฝากบอกอะไรคนดูหน่อยไหมพี่
มันก็ไม่มีอะไรมากนอกเหนือจากเออวันนี้ทั้งทั้งคู่เนี่ยเออถือว่ามีศักดิ์และสีฝีมือเทียบเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามต่อไปทั้งคู่ทั้งตัวพี่แล้วก็ตัวแงหรือไม่ก็ไม่ว่าจะจะจะใครก็ตามก็ขอให้ติดตามดูกันอย่างสร้างสรรค์เชียร์กันอย่างสร้างสรรค์ด้วยครับ
วันนี้สุดยอดสวยงามมากพี่ไม่มีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าผมจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยกันวันนี้แนทกับพี่เอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
ครับผม เจอกันนะครับ ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้สวยดีครับ
ไปพี่เอ็กซ์พี่กลับ